เธอ ชื่อ
ชื่อรัตดา
เอา
ชื่อรัต
จอ
รัตดา
รัตรัตดา
ปอสี
มีปัญหาชีวิตคืออะไร
มี <laughs> มีปัญหาเรื่องลูกคนแรกอะค่ะ
มีปัญหาอะไรนะ
<laughs> ปัญหาชีวิต
ชีวิตแม่ปัญหาเรื่องลูกครับ
เรื่องลูกเป็นปัญหาใหญ่เลยมีลูกกี่คน
มีสามคนค่ะ
สามคนทั้งสามคนรักกันดีไหม
เสีย ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะค่ะ
อ๋อไม่มีใครรักใครเลย
จ้ะ
และรักพ่อรักแม่ไหม
ไม่ได้รักค่ะ
ไม่รักใครทั้งสิ้น
จ้ะ
อยู่ในบ้านเดียวกันแต่ไม่รักกันเลยอ่าปัญหาเรื่องลูกมีแล้ว แล้วเรื่องสุขภาพมันเป็นยังไง ร่างกายแข็งแรงดีไหม
ร่างกายแข็งแรงค่ะ
ยังแข็งแรงดีอยู่การงานการเงินโอเคไหม
ก็มันก็
ไม่ติดหรือติด
<laughs> ไม่ติดอยู่ค่ะ
ไม่ ติดไม่ติด
ติด
ติดนิดหน่อย
จ้ะ
ท่านเทวดางานเงินไม่ค่อยจะราบรื่นสุขภาพยังพอไหวแต่ทะเลาะเบาะแว้งมากมายเหลือเกิน ไม่ได้ไปทำแท้งเลยใช่ไหมคลอดลูกก็ตายเหรอ
คลอดลูกคนแรกอะ
ออกมาดูโลกก็ยัง
เกิดมาแล้วก็เสียไปเลยค่ะ
ไม่ออกมาดูโลกก็ยังลูกอ่ะ
ออกมา
ออกมาดูได้กี่วันแล้ว
ดูแล้วค่ะ
ออกมาก็ตายเลย
ออกมาตายเลยค่ะ
ออกปั๊บตายเลยเหรอ
จ้ะ
เหมือนเหมือนตายในท้องอ่ะหลวง้พ่อ
โอ
ออกมา
เป็นความ เป็นธรรมชาติเป็นความ อะไรอ่ะ เป็นวิบากกรรมของเด็กเองจะทำอย่างไรบ้างท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยวิบากกรรมคู่กันหนอทำไมเด็กจึงคลอดออกมาแล้วสิพอจึงต้องตายกันหนอแหละท่านแลเพราะวิบากกรรมร่วมกันกับแม่นั่นทำกรรมกันไว้นั่นแหละนะจึงต้องพัวพันผูกพันกันแหละคราเพราะภพชาติหนาผูกมัดมากันแลท่านเอ๋ย
หลายชาติแม่กับลูกคู่นี้ไปทำให้บรรดาสัตว์หรือคนต้องตายใช่ไหม
ท่านเอ๋ยก็เหมือนกันนั่นแหละนะเมื่อก่อนนี้เด็กคนนี้เป็นแม่คราเคยทำแท้งหนาเช่นกันนั่นแหละกรรมไม่ได้แก้แหละท่านเอ๋ยก็ผูกมัดเลยกันแหละหนอจึงมาเป็นเช่นนั้นนั่นแหละพอนี่แหละหนอเวียนวนกันนั่นแหละท่านเอ๋ย
ลูกของเธอที่ตายเขาก็เคยเป็นผู้มีอาชีพในการทำแท้ง เธอก็อาจจะไปร่วมมือกับเขา ก็เลยกลายเป็นมาเกิดกันใหม่ก็ตายอีกแล้วนี่คือวิบากกรรมในอดีตชาตินู้น เข้าใจเปล่า อ่าทีนี้ขอให้หมดเวรหมดกรรมเลยใช่ไหม ท่านเทวดาจะทำอย่างไรได้บ้าง
ให้หมดเวรหมดกรรมใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละหนาแค่รักษาศีลภาวนาตัดกรรมกันหนาแหละท่านแล
ยินดีหรือเปล่า พร้อมบวชยินดี ต้อง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละหนอทำได้ไหมเล่าครา
ได้ไหมเธอรัตดา
ทำได้
บวชได้เลยบวชได้เมื่อไหร่
วันนี้เลยค่ะ
ตกลงต้องมีโค้ดเหรอ
วันนี้ครับ
วันนี้เหรอ
น้องพามา
นี่ใครพามา
น้อง
น้องสาว
เธอเป็นน้องเขาอ้าว พร้อมเลย ชื่ออะไรบ้างเด็ก กินอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ลูกออกมาแล้วเนี่ยเป็นชายหรือหญิง
ไม่ไม่รู้เลยไม่ได้ไม่ไม่ให้ดูค่ะ
อ้าว เขาไม่ให้ดูอีกเหรอ
ไม่ให้ดูเลยเพราะว่าเขาเก็บไว้แล้ว
เรื่องนี้เกิดขึ้นกี่ปีแล้ว
นานแล้ว
ยี่สิบสามสิบปี
จ้ะ
อ๋อ หมอไม่ให้ดูเลยไม่รู้หมอไปกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่หมอมันแสบนะเว้ยอย่าไปเชื่อใจมัน บางทีเขาอาจจะมีออเดอร์มาว่า เออ เด็กคนนี้ถ้าดูดีหน่อยเอาส่งมาให้หน่อยมันจะไปเอา อ่ะแต่ว่าตายแต่ว่าไม่รู้เพศท่านเทวดา จะเอายังไงดี คนเป็นแม่
ไม่เป็นไรท่านเอ๋ยข้ารู้เลยแล้วสินะเนี่ยให้เด็กมาเจรจานั่นแหละครับ
อ๋อเด็กมาเองเลยสาธุ
ค่ะหลวงตา
เธอเป็นหญิงเหรอ
เป็นหญิงค่ะ
อ๋อเธอเป็นแม่ในอดีตของเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
เธอไปร่วมกันฆ่าเด็กมาก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่หนูฆ่าเขา
ฆ่าเขาเลยเหรอ
ใช่แล้วหนูไปทำแท้ง
อ๋อ
แล้วเขาก็ไม่ได้เกิดแล้วกรรมมันก็มาพออยู่กับเขาหนูก็ต้องตายและชาติหน้าก็เป็นเขาที่จะต้องมาตายผลัดกันตายอยู่อย่างนี้
สลับกันไปสลับกันมา
ค่ะหลวงตา
เขาพอแล้วเขารีบมาเคลียร์แล้ว
ค่ะ
พอแล้วไม่
วิบากกรรมมันถึงได้เยอะเขาถึงต้องเจอวิบากกรรมวุ่นวายไปหมดใช่ค่ะ
วิบากกรรมเยอะ อ้าวแล้วเธอก็ไปทำให้ชีวิตเขามีปัญหาด้วยหรือเปล่า
มันเป็นวิบากกรรมร่วมกันไงหลวงตา
ร่วมกันทุกข์ทรมานเหมือนกัน
ใช่ถึงหนูไม่ทำแต่ก็ต้องเจอวิบากกรรมเพราะทำร่วมกันความทุกข์กายทุกข์ใจต้อง
วิญญาณก็ วิญญาณก็ไม่ว่าจะได้ดีอะไรนักหนาใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ทรมานเหมือนกันแต่ระบายนิดหน่อย
ใช่ ไม่เลยค่ะ
เป็น
มันเป็นกรรมที่ต้องเจอ
เป็นไปตามกรรม
ใช่ค่ะหลวงตา
อ่า ชื่ออะไรจ้า
หนูชื่อดวงใจค่ะ
ดวงใจ
จ้า สำนึกผิดแล้ว
สำนึกผิดแล้วครับ
ดวงใจสำนึกผิดต่อไปไม่เป็นหมอตำแยแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นหมอตำแยต่อไปไม่ทำแท้งแล้วค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ยุ่งกับคำทำแท้งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเค
มันหลายภพหลายชาติน้องตากว่ามันจะจบมันไม่จบ
ไม่จบง่ายหรอกไปฆ่าเด็กคนหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นพระอริยะก็ได้เขาจะเป็นพระโพธิสัตว์ก็ได้เขาจะมาเป็น
ค่ะ
พระอรหันต์ก็ได้ไปฆ่าเขาเสียก่อน
ค่ะ
มันไม่ได้นะอย่าไปเที่ยวฆ่าคนนู้นคนนี้
รู้แล้วหลวงตารู้แล้ว
ดูแล้วเข็ดแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
อ่าดวงใจเข็ดแล้ว ตามด้วยกินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อ่าก๋วยเตี๋ยวให้ดวงใจหนึ่งที่
กับข้าวค่ะ
ข้าวอะไร
ข้าวอะไรก็ได้ค่ะ
เอาข้าวผัดกะเพราหนึ่งที่
ไม่กินเผ็ดค่ะ
ไม่กินเหรอ
ไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดเอาข้าวไข่เจียว
ค่ะ
ตามนี้ น้ำหนมทั่วไปเสื้อผ้าใส่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่อะไร
ชุดอะไรก็ได้ค่ะ
ชุดอะไรก็ได้ผู้หญิงหนึ่งชุด
ค่ะ
ห้าถึงเจ็ดขวบ
ค่ะ
ปล่อยสัตว์ดวงใจปล่อยอะไร
ไปเตาได้ไหมคะ
อะไรนะ
ปล่อยเต่าได้ไหมครับหลวงพ่อ
ปล่อยเต่าหนึ่งตัว
สองค่ะ
สองเต่า
ค่ะ
ไปหาดูถ้าไม่ได้ก็ปล่อยอย่างอื่นไปแล้วกัน
ได้ค่ะ
ไม่ได้ก็ปล่อยกบ
ค่ะ
ตามนี้
กบมันตายง่ายไม่อยากตายง่ายเอง
อยากจะมีชีวิตยืนยาวปล่อยเต่าอ่า แค่นี้พอใช่ไหม สังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ
โอเค
หลวงตาหนูกล่าวกับแม่ได้ไหมอ่ะ
บอกเขา
ไม่อยากมีกรรมอีกแล้ว
ตัดกันไปเลย shake hand เลิกกัน
ค่ะ
ขอเราอย่าได้เจอกันอีกเลย
แม่ อโหสิกรรมนะ ไม่ต้องมีกรรมต่อกันแล้วนะ
อโหสิกรรม
แม่ตั้งใจส่งหนูไปเกิดแล้วเราตัดกรรมกันนะ ไม่ต้องมาฆ่ากันอีกแล้วนะ หนูก็จะไม่ฆ่าแม่อีกแล้ว
บอกแม่ด้วยอย่าไปแนะนำใครทำแท้งอีก
แม่อย่าไปแนะนำใครทำแท้งนะ อย่าไปยุ่งนะแม่นะ หนูก็รักแม่นะ
อ่าอ่าอ่า อุตส่าห์อุ้มท้องมาตั้งเก้าเดือน ไม่ให้แตะเลยมันเอาเอาตายไปเลย หมดเวรกรรมกันแล้วตามนี้
เราไม่ฆ่ากันอีกแล้วนะแม่นะ
เออ ดีมาก
จอดีนะแม่นะ
อ่าตามมาหลายปี
ค่ะ
อยู่กันตลอด
อยู่ค่ะหลวงตา
เห็นใจกันนะเปล่า
เห็นค่ะ
เห็นมั่งไม่เห็นมั่ง
ค่ะ
อ่า อ้าวคลื่นแห่งความทุกข์ทรมานหมดไปแล้ว
ค่ะ
บายบายไปเกิดได้แล้วดวงใจ
ค่ะหลวงตา
โชคดี
บอกแม่ตั้งใจบวชให้หนูนะจะได้ หมดเวรหมดกรรมกัน
ตั้งใจบวชนะเข้าใจเปล่า ดวงใจจะได้ไปเกิดใหม่
ค่ะ
โชคดีไปได้ บ๊ายบาย
ค่ะหลวงตาหลวงตาหลวงตานะคะ
เรียบร้อย ขอบคุณท่านเทวดา บัดนี้ถึงกาลเวลาสิ้นสุดแห่งการโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว ท่านเทวดาน้อยใหญ่เทวดาทุกท่านทุกองค์ได้เมตตามนุษย์แล้วขอให้มีบุญกุศลมากมาย เทวดาทุกท่านทุกองค์จงเจริญ
ถึงการแล้วท่านเอ๋ย วันนี้เลยแล้วสินะ ถึงการต้องอำรา เราเทวดาทั้งหลายแล มารวมตัวกันเข้ากับองค์ท่านแล้วสิหนอ บัดนี้ต้องอำราขึ้นสู่สวรรค์กันพอ หมดเวลาหนอราท่านไปก่อนแล
ขอบคุณเทวดาทุกท่านทุกองค์น้อยใหญ่จงเจริญ เรียบร้อย